ปิยพงษ์ตำนานทีมชาติไทย เผยสถานีต่อไปแนวรุกช้างศึก เบนจามิน เดวิด สืบเนื่องมาจากเบนจามิน เดวิด กองกลางห้องเครื่องทีมชาติไทย ลูกครึ่งไทยอังกฤษ ที่ถูกทางการท่าเรือยืมตัวมาจากสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดทีมชั้นนำในลีกวันของอังกฤษ แต่ทว่านับตั้งแต่เขาย้ายมาไทยลีก เจ้าตัวก็ไม่สามารถงัดฟอร์มเก่งที่เคยทำได้ออกมาได้เลย ล่าสุดปิยพงษ์ผิวอ่อนกองหน้าระดับตำนานทีมชาติไทย เปิดเผยผ่านรายการแตงโมลงปิยพงษ์ยิง ถึงสถานการณ์ของเบนจามิน เดวิด กองกลางแนวรุกทีมชาติไทย บนเวทีไทยลีก โดยเขาระบุว่า เบนจามิน เดวิด อายุยังน้อย ควรจะได้รับการบ่มเพาะที่ดีกว่านี้ เขาควรกลับไปที่ออกฟอร์ดยูไนเต็ดโดยเร็ว หรือไม่งั้นก็ไปเล่นในลีกโปรตุเกส หรือไม่ก็ลีกเบลเยียม เพราะการมาไทยลีกในครั้งนี้ของเบนจามิน เดวิด เจอระบบที่แตกต่างจากที่เขาเคยเจอมาที่อังกฤษ ตอนที่เขาอยู่ต่างประเทศ เขาได้ทั้งวิธีคิด ได้รูปแบบ ได้ทุกอย่างของการฝึกซ้อม รวมถึงความเป็นมืออาชีพ มีการยกระดับทุกสัปดาห์ และรายล้อมข้างกายด้วยนักฟุตบอล ที่มีความสามารถสูง จึงทำให้เขาจำเป็นต้องยกระดับการเล่นไปด้วย แต่พอมาเล่นในเมืองไทย นักฟุตบอลที่อยู่ข้างกาย มีทั้งคุณภาพที่ต่ำกว่า สูงกว่า มีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปพอมาเจอการฝึกซ้อมที่แตกต่างกันออกไป จึงทำให้ฟอร์มการเล่น drop ลงไปได้ อย่างเช่นเบนจามิน เดวิด ตอนอยู่ออกฟอร์ดยูไนเต็ด แล้วมาเล่นให้กับทีมชาติไทยU23 ในยุคของอากิระนิชิโนะ เขาก็ทำได้ดีมาก แต่พอย้ายมาที่เมืองไทย กลับกลายเป็นว่าไม่สามารถที่จะสอดแทรกเป็น 11 ตัวจริง ให้กับการท่าเรือได้เลยด้วยซ้ำไป แต่พอลงไปก็ยังทำประโยชน์ให้กับทีมยังไม่ได้ ลากไปก็ติด เลี้ยงก็ไม่ได้ จะส่งก็ไม่ได้ นั่นคือจังหวะของฟุตบอลไม่ได้ แบบนี้ต้องรีบไปทบทวน เดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนกล่าว